ผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย VIP และสรุปผลหวยฮานอย ประจำวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮานอย VIP รางวัลเลขสองตัวล่าง หนึ่งห้า หนึ่งห้า รางวัลเลขสองตัวบน แปดสาม แปดสาม รางวัลเลขสามตัวบน สี่แปดสาม สี่แปดสาม สรุปผลการออกเลขรางวัลหวยฮานอย ประจำวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮานอยเฉพาะกิจ รางวัลเลขสองตัวล่าง ห้าเก้า ห้าเก้า รางวัลเลขสามตัวบน เก้าเจ็ดสาม เก้าเจ็ดสาม ฮานอยพิเศษ รางวัลเลขสองตัวล่าง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง รางวัลเลขสามตัวบน แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่ง ฮานอยปกติ รางวัลเลขสองตัวล่าง เจ็ดสอง เจ็ดสอง รางวัลเลขสามตัวบน สามหนึ่งสาม สามหนึ่งสาม ฮานอย VIP รางวัลเลขสองตัวล่าง หนึ่งห้า หนึ่งห้า รางวัลเลขสามตัวบน สี่แปดสาม สี่แปดสาม โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้สำหรับมื้อนี้นะครับ สวัสดีครับ